เออ รถไฟน้ำมัน โอเค
เจ็บไหม เจ็บไหม
อะไรเนี่ย อันตรายอะ ลืมดู
เจ็บไหมอ่ะ
นี่ไม่ร่วงลงไปตายเลยนั่นน่ะ ปิดหรือยัง ครับผม เตือนภัยนะครับ ไม่ต้องขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นอุทาหรณ์นะครับ เมื่อกี้นี่ผมถ่าย ผมเหยียบนี่ทะลุลงไปนะครับ อันตรายมากเลยนะครับ มองตาเปล่าอาจจะไม่รู้นะครับ อันตรายมากเลยนะครับ โอ้โห นี่บนสถานีรถไฟตรงตลาดน้ำนะครับ ไม่จำเป็นอย่าขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ เหยียบทะลุเลยนะครับผม อันตรายมากเลยนะครับผม โอเคครับ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับผม ฝากเตือนภัยด้วยนะครับ อย่าขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ สถานีรถไฟตลาดสี่ภาคนะครับ อันตรายมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ ต้องขอโทษผู้เกี่ยวข้องด้วยนะครับ มันอันตรายจริงๆ นะครับ ควรจะมีป้ายติดห้ามเข้าหรือห้ามขึ้นไปนะครับ บางทีอาจจะมีชาวต่างชาติขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นตรงข้ามกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ให้ติดป้ายห้ามเข้าตอนนี้แล้วครับ ก่อนจะซ่อมแซมนะครับผม ขอโทษด้วยครับที่อัดคลิปนี้ออกมานะครับ อันตรายจริงๆ ครับ นะครับ เกือบตุยแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรมากครับ แต่ก็เจ็บนิดหน่อยนะครับ ตามซี่โครงอะไรนี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากภัยด้วยนะครับผม